และถ้าเปรียบเกาะภูเก็ตว่าเป็นประตูบานแรกในการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวนะครับ เกาะสมุยก็อาจจะเป็นประตูบานที่2ครับที่ตอนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยว แล้วก็ตอนนี้มาเยือนแล้วมากกว่า 1,000 คน ตัวเลขนี้อาจจะน้อยกว่าที่ภาคธุรกิจเขาคาดหวังเอาไว้ครับ แต่การเปิดเกาะให้กลับมาใหม่ นี่คือบทพิสูจน์ความร่วมมือในการบริหารจัดการ และการกำหนดทิศทางอนาคตของเกาะสมุยครับ
นะครับเรามา restart นะครับการเดินทางใหม่ เราเปิดประตูเรากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรามีจำนวนไม่มากเราถือซะว่านักท่องเที่ยวชุดแรกๆเนี่ยเขาคือครูของเราเลยนะครับ
1 เดือนครึ่งของการเปิดเกาะสมุย เกาะพะงัน และเกาะเต่า มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนเกือบพันคน แม้จะน้อยกว่าที่คาดการณ์แต่ตัวแทนภาคธุรกิจยืนยัน นี่คือความสำเร็จในการนำทั้ง3เกาะกลับมายืนบนแผนที่โลกด้านการท่องเที่ยว ที่สำคัญคือมีความปลอดภัย เพราะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติติดเชื้อเพียง 4 คน แต่ถ้าจะเดินหน้าต่อ รัฐบาลต้องสนับสนุนทรัพยากร และไม่มองว่านี่คือภาระของคนในอำเภออย่างเดียว
สิ่งที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะงบประมาณมาช่วยในเรื่องเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีต่างๆนะครับหรือว่า จะเป็นเบี้ยเลี้ยงนะครับหรือว่าการตลาดหรืองบต่างๆนะครับ ทาง พื้นที่เองก็ยังมีความต้องการอยู่
โปรแกรม 7+7 ตรวจเชื้อกักตัว 3 วัน เดินทางตามเส้นทางที่กำหนด 4 วัน ก่อนจะให้เดินทางแบบอิสระในพื้นที่ 3 เกาะ คือแนวทางปฏิบัติของสมุยพลัสโมเดลตั้งแต่ 15 กรกฎาคมเป็นต้นมา แต่นักท่องเที่ยวจะพอใจหรือไม่ ทีมวิจัยที่กำลังเก็บข้อมูลมีคำตอบในเบื้องต้น
เขาต้องการมาเพียงแค่นอนสบายๆนอนนิ่งๆ มองท้องฟ้ามองทะเล ลักษณะที่เป็นลักษณะเป็นการดูแล องค์รวมทั้งกายและใจ บางทีการมานอนอาบแดดฟังเพลงเบาๆ ก็เป็นการผ่อนคลาย ฉะนั้นต่อไปการท่องเที่ยวหลังโควิด น่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะ leisure tourism คือเป็นการท่องเที่ยวแบบผ่อนคลาย
ระบบนิเวศในทะเลและบนเกาะที่ฟื้นตัวในยุคโควิด -19 ระบาด คือต้นทุนทางธรรมชาติในตลาดท่องเที่ยวยุคใหม่ แต่การฝากชีวิตไว้กับการท่องเที่ยวอย่างเดียว อาจทำให้ประวัติศาสตร์กลับมาซ้ำรอย
Balance ความลงตัวของเมืองสมุยเนี่ยก็จะมี2ภาคส่วนทั้งเศรษฐกิจหลักด้านการท่องเที่ยว และเศรษฐกิจรองด้านการเกษตร ซึ่งคนสมุยก็มีความเข้าใจมากขึ้นว่าวันนี้ เขาจะต้องใช้จมูกทั้งสองข้างในการหายใจ เขาจะใช้ข้างใดข้างหนึ่งหายใจไม่ได้ จะทำให้เขาอยู่ลำบาก แล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย ด้านเกษตรก็ส่งเสริม ด้านท่องเที่ยวก็ส่งเสริม
หากการสร้างความสมดุลระหว่างภาคท่องเที่ยวกับภาคเกษตรในเกาะสมุยเกิดขึ้นได้จริงและมีความต่อเนื่อง การเปิดเกาะกลับมารอบนี้จะไม่ใช่แค่การฟื้นเศรษฐกิจ แต่เป็นการกำหนดทิศทางในการพัฒนาแบบใหม่ที่สอดคล้องกับธรรมชาติ